สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เรามาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ไม่มีหัวข้อเหมือนเดิม อยากที่จะดึงพลังงานของคุณเข้ามาและได้พูดคุยกันมากกว่านะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ ดูซิเป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของใคร ที่จะเข้ามาในคลิปนี้ ก็ไพ่ใบนี้เหมือนจะออกมาแล้ว เมื่อไม่กี่คลิปที่ผ่านมานะ ก็ยังเป็นพลังงานของคุณอยู่ พลังงานของคนที่ต้องการที่จะเรียกคืนความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ถึงแม้จะเจอมรสุมอะไรต่างๆ นานามากมาย ตอนนี้รอบตัวรอบกายของคุณมีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกท้อ ทำให้คุณรู้สึก อืม มันไม่สบายเลยอะ มันไม่สบายตัว ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ทุกอย่างมันดู มันดูยังหาทางออกไม่ได้ ในมรสุมในครั้งนี้ แต่สิ่งเดียวที่คุณมี คุณรู้ตัวเองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเลยเข้าใจว่าสิ่งเดียวที่คุณมีเนี่ย มันคือ ความแข็งแกร่งในใจของคุณ ที่จะนำพาตัวคุณน่ะออกไปจากจุดจุดนี้ได้ แล้วความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวคุณนี่แหละ ในตอนนี้แหละ ที่คุณรู้สึกภูมิใจตัวเองนี่แหละ มันคือดาบ มันคือดาบแห่งเปลวไฟนี้ เพราะว่าดาบที่เป็นเปลวไฟเนี้ย จะสามารถให้ความอบอุ่นกับคุณได้ในสถานการณ์ที่เหน็บหนาว อย่างน้อยความเข้มแข็งในตัวคุณน่ะ เป็นตัวทำให้คุณได้สู้ต่อ นี่คือพลังงานของคุณ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วทีนี้มาดูซิว่า มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ The Tower ราชาถือดาบ คุณได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณได้ตัดสินใจที่จะจบจากอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงมาแล้ว แล้วคุณก็หนักแน่นมากพอด้วย แล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่ามันจะต้องเปลี่ยน เออ มันเหมือนการอยากที่จะหลุดออกมาจากสถานการณ์ที่มันแย่ๆแล้วอะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็มีดาบ แล้วคุณก็ได้คิงดาบนะ เมื่อกี้ ดูซิ ไพ่อยากจะพูดอะไรอีก ไพ่ดาบอีกแล้วนะ สองดาบ แปด อ่ะ เจ็ดไม้ สิบดาบ หก หกไม้ แล้วก็ราชินีถือดาบ เห็นไหม ไพ่แต่ละใบเป็นไพ่แห่งสติปัญญา ไพ่แห่งความคิด ช่วงนี้คุณใช้ความคิดเยอะมาก ใต้สำรับเป็น The World ความสำเร็จ ใต้สำรับเป็น The World ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจอะ หรือคุณได้ตัดสินใจมาแล้ว มันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แล้วคุณก็รู้ดี ไม่ใช่ว่าจะการตัดสินใจไม่ได้นะ คุณรู้ดีว่าคุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรอย่างไร แต่มันก็ต้องมีผลกระทบ มันก็ต้องมีผลกระทบเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณก็เข้าใจ แต่มันก็อดกังวลไม่ได้ เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลง มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณก็พยายามที่จะรักษา เอ่อ พื้นที่ของตัวเอง รักษาจุดที่ดีที่สุดของตัวเอง รักษาอารมณ์ รักษาความคิด รักษาสภาพของคุณน่ะ ให้อยู่ในจุดที่ส- สมบูรณ์ที่สุด เสถียรที่สุด สมบูรณ์ที่สุด เสถียรที่สุด เพราะว่ามันที่ผ่านมามันเหมือนตัดจบแบบ แบบถอนรากถอนโคน ที่แม่หมอเห็นอะ มันเหมือนถอนรากถอนโคนเลย แล้วก็สิ่งนี้แหละคืออยากจะจบมานานแล้ว อยากจะหลุดมานานแล้ว มันยืดเยื้อเรื้อรังมันเนิ่นนานมากๆกับสถานการณ์นี้ แล้วคุณก็ทำมันได้ คุณก็ตัดสินใจเดินออกมาได้ ตัดสินใจที่จะอยู่ ที่จะรักตัวเองอะ ที่จะอยู่ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ให้ตัวเองได้มีความสุขที่สุดในอนาคต คุณเป็นคนที่ฉลาด คุณเป็นคนที่มีไหวพริบนะ ในอนาคตข้างหน้าคุณจะเอาความฉลาด เอาไหวพริบที่คุณมีเนี่ย มาใช้ให้เกิดประโยชน์ กับตัวเองได้แบบดียิ่งยิ่งขึ้นน่ะ ประโยชน์ในที่นี้แม่หมอมองว่ามันเป็นประโยชน์จากข้างในอ่ะ เพราะคุณเลือกที่จะวิเคราะห์ข้อมูล คนฉลาดเขาจะรู้ว่า เอ่อ เขาจะไม่ใช้อารมณ์ อ่ะ ใช่ไหม คุณนะนะ คุณเป็นคนฉลาด คุณจะไม่ใช้อารมณ์ คุณจะตัดสินอะไรก็คือว่าคุณแน่ใจแล้วว่าสิ่งนี้คุณจะต้องตัดสินใจออกไป คุณจะไม่ใช้อารมณ์ใดๆเลย แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่จะนำพาให้ตัวคุณได้ ได้ขุดเอาบารมีเดิมๆของคุณนะขึ้นมา ขุดเอาภูมิปัญญาเก่าของคุณนะขึ้นมา ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วยิ่งใต้สำรับเป็น The World ด้วยอ่ะ คุณไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงสถานการณ์นี้ มันจะนำพาให้คุณไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณได้เลย มันจะไม่มีอะไรที่ทุกข์มากไปกว่านี้ เจ็บมากไปกว่านี้แล้ว โดนมาสิบดาบเนี่ย เยอะมากอ่ะ เยอะมากจนตัดสินใจแล้วว่า เออ มันไม่ต้องยืดเยื้อแล้วล่ะ ทนมานานแล้วกับเหตุการณ์นี้ แม่หมอไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรนะ แต่คุณก็เก่งมากเลยล่ะ ที่หลุดออกมาได้ แล้วมาดูไพ่อยากบอกอะไรต่อนะคะ สิบถ้วย ความสุขมาแล้วเห็นไหม แล้วก็เด็กถือดาบ ใบนี้คือ แปดไม้ ใบนี้คือ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ห้าไม้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมดูใต้สำรับสิ ใต้สำรับ ราชินีถือเหรียญ ไพ่อยากจะบอกอีกก็คือว่าหลังจากนี้นะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร คุณจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีความหวังในอนาคต มีความหวังในการอยู่ร่วมกันกับครอบครัว ได้สร้างครอบครัว ความหวังของคุณคือการที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขอะ อยากให้เขามีความสุข อยากให้เขามั่นใจในตัวคุณ ว่าคุณสามารถที่จะดูแลพวกเขาได้ เพียงแค่อย่าลังเลสงสัยในภารกิจของคุณ อย่าลังเลสงสัยในสิ่งที่คุณกำลังจะก้าวเดินต่อไป ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจุดจุดนี้เมื่อคุณหลุดออกมาแล้วเนี่ย จากสภาวะนี้ได้คุณจะโตไวมาก มันเหมือนจะไหลลื่น มันเหมือนไหลลื่นการได้พัฒนาตัวเอง การได้พัฒนาทุกอย่างที่คุณอยากที่จะพัฒนา มันจะไหลลื่นและมันจะอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในอนาคตข้างหน้าได้ แต่ว่าคุณจะต้องต่อสู้กันกับ ประเด็นหลายๆอย่างที่ยังมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่กับบางคนบางกลุ่ม ตรงนี้อาจจะทำให้คุณเบื่อหน่ายอยู่บ้าง ก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปให้คุณค่ามากมาย เพราะเราจะต้องทำความเข้าใจว่าในเมื่อมีการเห็นต่าง ในเมื่อมีประเด็นทุกอย่าง มีการพูดคุยถกเถียงอะไรกัน เราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ให้เกียรติเขา ความคิดเห็นของเขา เพราะว่าตัวเราเองยังไปคิดอย่างเขาไม่ได้เลย เขาบังคับให้เราเนี่ย การที่เขาสนทนามาที่เขาพยายามบอกให้เราคิดแบบเขาเนี่ย เพราะว่าเขาเชื่อที่จะคิดแบบนั้น แต่คุณก็มีความเชื่อในแบบของคุณน่ะ ดังนั้นให้เกียรติความเชื่อซึ่งกันและกัน เพราะเราก็อยากให้เขาให้เกียรติความเชื่อเราด้วย ดังนั้นเราก็จะต้องให้เกียรติความเชื่อเขาด้วย ตรงนี้ก็คือคุณจะ คุณจะหลุดจาก จากสิ่งที่มัน มันเหมือนตอดความรู้สึกอะ มันเหมือนมดกัดอะ เออ อะไรประมาณนั้นอะ มดกัด มดกัดคันเนี่ย มันไม่ได้ดูเป็นบาดแผลอะไรมากมาย แต่มันรำคาญ คุณจะหลุดจากความรำคาญได้ คุณจะหลุดจากความเบื่อหน่ายตรงนี้ได้ ต่อเมื่อทำความเข้าใจ คุณจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็หนักแน่น แล้วก็นิ่งให้มากพอนะคะ แล้วไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำอีกคะ แปดเหรียญนะคะ The Sun ความรู้สึกของแม่หมอตั้งแต่เปิดมานะ วันนี้ The Sun จะต้องเกิดจริงๆ จะต้องขึ้น The World ขึ้นไปแล้วว่า The Sun จะต้องมา support อีกใบหนึ่ง แล้วก็ ห้าดาบ แปดถ้วย ไพ่อยากจะแนะนำ อ่า อันนี้คือราชินี นี่คือราชินีถือเหรียญ เมื่อกี้ที่แม่หมอใต้สำรับอะเป็นอัศวินถือเหรียญ ใช่ แต่ก็คือความนิ่งความมั่นคงเหมือนกัน ในความหมายเหมือนกัน แล้วก็ใต้สำรับเป็น High Priestess คือคนที่อย่างรู้ คนที่มีเซนส์ คนที่จะต้องเข้าใจสภาวะหลายๆอย่างนะ จะต้องเข้าใจ High Priestess เนี่ย คือเขาจะต้องเข้าใจคนที่มองเขาด้วย คนที่มองเขาเป็นดูลึกลับจังเลย ดู ดูแปลกจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เข้าใจ เขาก็พยายามที่จะสร้างความเสถียรที่สุดในสภาวะของอารมณ์ แต่เขาเป็นคนฉลาดเนี่ย High Priestess เป็นคนฉลาด ดังนั้นไพ่อยากจะแนะนำว่าคุณเนี่ยเป็นคนฉลาด แต่คุณก็จะต้องทำความเข้าใจกับสังคมรอบข้าง หรือสิ่งที่คนอื่นไม่ได้คิดเหมือนกันอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าเออ มันก็อย่างนี้แหละ มันมีขาวมีดำอะไรอย่างเงี้ย เราก็อย่าไปหวั่นไหวอะไรมันมากกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าความสำเร็จรอคุณอยู่ คุณทำมันไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่คุณกำลังเดินหน้าต่อเนี่ย เมื่อคุณหลุดพ้นจากที่แม่หมอบอกไปตอนแรกอะ ไพ่อยากแนะนำจะแนะนำว่าให้คุณทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความสำเร็จจะรอคุณอยู่ แล้วสิ่งสำคัญน่ะ คุณจะต้องหนักแน่นให้มากพอกับกลุ่มคนหรือสถานการณ์ที่ ที่ชอบมีประเด็นน่ะ คน คนที่เข้ามาชมคลิปเนี้ย พวกคุณน่ะ แม่หมอว่าคุณจะต้องเจอคนที่แบบ โอ้โห ทำไมชอบหาเรื่อง ทำไมชอบเข้ามา จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้คุณเสียความรู้สึกด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากเจอพวกเขา พวกคุณจะต้อง คุณจะต้องไม่ได้ให้ค่ากับ กับพวกเขาเลย ไม่ให้ค่าเลย เพราะว่าการไม่ให้ค่าในที่นี้ก็คือว่าไม่มาเอา เอา ไม่ ไม่ ไม่หยิบมาเครียด ไม่หยิบเข้ามาให้ตัว เข้ามาหาตัว เพราะเราจะหยิบแต่ของมีค่าถูกไหม ของที่มันมีค่า ของที่มัน ที่เราชอบอะ ที่เข้ามาหาตัวเราอะ แต่อะไรที่เราไม่ชอบเราก็ต้องสกัดทิ้งไปไง ดังนั้นอะไรที่พยายามบอกแล้ว พยายามคุยแล้วก็ยังไม่เข้าใจไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปคุยนิ่งไว้อย่างเดียว หนักแน่นนิ่งแบบทรงคุณค่าอย่างเดียว ฉันเป็นตัวของฉันแบบนี้ เธอจะคิดยังไงก็เรื่องของเธอ ฉันจะต้องพัฒนาตัวเองให้ดี แล้วฉันจะทำให้เธอรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่ฉันเป็นนี่แหละ เธอจะต้องมา ยอมรับฉันภายหลังแน่นอนว่าคนคนนี้แน่ ฉันน่ะมันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องมั่นใจตัวเอง แล้วก็ยอมรับตัวเอง ทำให้ตัวเองได้พัฒนาต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันอยู่บนเส้นทางที่ ที่ดีแล้ว เส้นทางที่ไม่ได้ทำให้คุณทุกข์ใจ นั่นแหละมันคือเส้นทางที่คุณสมควรที่จะเดิน อะไรเหตุการณ์ต่างๆ ความทุกข์ต่างๆ ที่มันต้องจรเข้ามาเนี่ย เพียงแค่ให้คุณได้รู้และเข้าใจทุกข์นั้นๆน่ะ อย่างที่คนที่จะมีประเด็นกับคุณน่ะ คนที่จะมาพูดอะไรต่างๆนานาพูดให้ร้ายพูดลับหลังแทงข้างหลังอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องเข้าใจคนพวกนี้ว่า เขาอยากที่จะทำแบบนั้น เพราะเขาจะทำให้เขารู้สึกดี แต่เขาไม่สนหรอกว่าคุณจะรู้สึกแบบไหน แต่เขาพูดไปแล้ว เขาทำไปแล้ว เขารู้สึกดี โอเค คุณจะต้องเป็นคนที่ นิ่งๆ โอเค เธอรู้สึกดีก็ดี ก็เรื่องของเธอไป ฉันจะไม่เอาตรงนี้ ฉันจะวางไว้ตรงนั้น สิ่งที่เธอพูด สิ่งที่เธอบอก ทำให้ได้นะ ทำยากแต่ทำได้ เชื่อไหมหมอ คุณทำได้ยากมากๆ เพราะอัตตาของเราอ่ะ มันจะเป่าหูเราอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ได้นะ คนนี้ไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย พอเราไปโต้แย้งโต้เถียงกับเขา เราก็ยิ่งหนักไปใหญ่เลย แสดงว่าเราก็เป็นกลุ่มเดียวกับเขาสิ ใช่ไหม ดังนั้นไม่ต้องห่างไปห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ห่างไปเรื่อยๆ แล้วทำให้เขาเห็นในอนาคตว่าคุณประสบความสำเร็จแค่ไหน นะคะ แล้วมาให้ไพ่ Oracle แนะนำเพิ่มเติม ให้กับคุณนะคะ นางเงือกแล้วกัน ขอให้ไพ่นางเงือกนะคะ แนะนำเพิ่มเติม ไพ่อยากจะแนะนำกับคุณว่าคุณจะต้องพอใจในสิ่งที่คุณมี คุณจะต้องพอใจในสิ่งที่คุณเป็น ความพึงพอใจอะใน ใน ในส่วนที่คุณอยู่ ที่คุณมี ที่คุณเป็นในตอนเนี้ย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับใคร ไม่ต้องไปคิดว่าใครเขาจะมองเราอย่างไง เรามีความสุขเราอยู่ในพื้นที่ของเราจงพอใจในสิ่งที่เรามี มันคือความสุข มันคือความสุข แล้วคุณจะได้เห็น เส้นทางที่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะคุณอยู่ในจุดที่มองเห็นประภาคาร คุณรู้แล้วแหละว่าเป้าหมายหรืออะไรยังไงอยู่ข่าวสารต่างๆนานาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วอะ แล้วก็ใบนี้นะคะ การรู้ภายใน inner knowing คือคุณจะต้องเข้าใจความรู้สึกข้างในของคุณ ภายในจิตใต้สำนึก จิตสำนึก จิตวิญญาณดั้งแท้ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวรู้ ที่อยู่ข้างในของคุณน่ะ คุณจะต้อง connect เลย แม่หมอจะพยายามพูดเสมอว่าให้คุณ connect มัน มันคือสิ่งที่พิเศษ มันคือสิ่งที่พิเศษมากๆ แล้วคุณจะรู้ได้เฉพาะตัวของคุณเอง ถ้าคนที่ connect จิตข้างในของตัวเองแล้ว แล้วรู้สึกทุกข์ใจ แสดงว่าคุณไม่ได้ connect จิตข้างในจริงๆ แต่คุณดันไป connect กับสมอง กับความคิด มันบางทีมันจะทำให้เราทุกข์ได้ ต้อง ต้องละเอียดนะ ต้องละเอียดมากๆตรงนี้ ต้อง ต้องศึกษาข้างในจริงๆว่า คุณเท่านั้นนะที่จะรู้ แม่หมอจะพูดมากกว่านี้ไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นปัจจัตตังไง ดังนั้นคุณจะต้อง รู้สติปัญญาข้างใน รู้ความสามารถข้างในของคุณนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าไพ่ใบนี้ออกมาแสดงว่าคุณเป็นคนฉลาดนั่นแหละ คุณจะต้องรู้ แล้วก็อีกใบหนึ่งคือ คุณจะต้องมีความใจกว้าง มีความอ่อนโยน มีความใจดี มีความนุ่มนวล ทุกอย่างเลย คุณจะต้องขับเคลื่อนตัวเอง แม่หมอเข้าใจนะว่าบางทีอ่ะเราก็มีตรรกะในความถูกต้องของตัวเราอ่ะ เราคิดว่ามันดีกับผู้อื่นนะ ในสิ่งที่เราพูดเนี่ย เฮ้ย พอเราเห็นมาแล้ว เราเจอมาแล้ว เราผ่านมาแล้วมันดีนะ ทุกอย่างเลยมันน่าจะเข้าท่านะ แต่ถ้าใครที่เขายังไม่เข้าใจอะไรทุกอย่างเลย ด้วย ด้วยประเด็นร้อยแปดพันเก้าจะต้องอ่อนโยน จะต้องใจกว้างมากพอที่จะยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น โอเค ไม่เป็นไร คุณไม่เห็นด้วยกับฉันก็ไม่เป็นไร คุณจะปล่อยวาง เออ คุณจะต้องทำความเข้าใจว่า เออ โอเค ไม่เป็นไร คุณก็ปล่อยวางอารมณ์ซะ ไม่ต้องไปสร้างเงื่อนไขใดๆเลยว่าทำไม เธอถึงไม่คิดอย่างนี้ เธอถึงไม่เป็นแบบนี้ นั่นคือการสร้างเงื่อนไข ในเมื่อคุณสร้างเงื่อนไขเมื่อไหร่คุณทุกข์เมื่อนั้น นะคะ ค่อยๆเรียนรู้ต่อไป แล้วก็คลิปต่างๆมากมาย ถ้าคุณอยากที่จะเข้าใจจิตวิญญาณในสไตล์ของแม่หมอเองเนี่ย ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันคลิกกันนะกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคลิปเยอะแยะมากมายที่คุณอาจจะได้ข้อมูลหรือข้อความ พลังงานมันอาจจะไม่ตรงแต่มันจะมีข้อความใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ที่คุณอาจจะได้รับเข้าไปและสร้างประโยชน์กับคุณได้ เหมือนคลิปในวันนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะ คุณต่อสู้ต่อ คุณต่อสู้กับชีวิตของคุณต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะคนเราต้องมีการต่อสู้เพื่อให้เรียนรู้ แต่ในการเรียนรู้ของคุณจะต้องใช้การคอนเน็กกับกับข้างใน มีพื้นที่ของตัวเอง ได้อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด คือการที่เราไม่ส่งจิตส่งใจออกไปสู่ภายนอกอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ดี สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคือการที่คุณต้องหันกลับมาอยู่ที่ตัวตัวเองเป็นหลักใหญ่เลย แล้วก็ใส่ความเมตตา ใส่ความเมตตา ใส่ความใจดี อะไรอย่างเงี้ย กับสถานการณ์รอบตัว ทำตัวเหมือนนางเอกเหมือนพระเอกไปเลยได้ยิ่งดี เพราะอะไร เพราะคุณจะไม่ทุกข์ บางคนแบบประมาณว่าอะไรก็ไขว้ไปหมด อะไรก็วีนไปหมด อะไรก็ฉันทำมาร อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในตัวบุคคล เวลาเราโมโหเราก็มารขึ้นนะ แต่มันจะเกิดทุกข์ภายหลังแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณเป็น เอ่อ นางเอกพระเอกใน ใน ใน ในคำที่แม่หมอจำกัดให้เนี่ย คือคนที่เป็นคนที่ ที่ไม่เบียดเบียนใครอ่ะ มันคือการสร้างความสุขอ่ะ แม่หมอถึงได้บอกนางเอกพระเอกไง พอเราดูหนังดูละครเราจะรู้ว่านางเอกกับพระเอกเขาเป็นคนดีใช่ไหม เออ ดังนั้นแม่หมอจะยกตัวอย่างแบบนั้น คุณไม่ได้โง่ คุณไม่ได้โง่ที่จะยอมคนอื่น แต่คุณคือคนฉลาดที่จะรักษาจิตใจตัวเองมากกว่า ก็คือในวันนี้ข้อความก็มีประมาณนี้ พลังงานของคุณที่เข้ามาก็มีในลักษณะนี้ก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันให้เพื่อนๆทุกคนรวมรวมทั้งให้แม่หมอด้วยว่า เออ แม่หมออ่านไพ่ประมาณไหนอะไรยังไง จะได้มีการพัฒนาในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ